สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เอาบองประโอนนะจ้าวันนี้ดาวละออพามากินตำแตงกับหมูยอแล้วก็หอยแมงภู่จ้ะหอยแมงภู่แกะแช่ฟรีซที่นอร์เวย์นะจ๊ะ อืมก็มีไก่ด้วย ไก่กับเอ่อใส่กับหม้ออบลมร้อนนะก็คือ ก็ใส่ธรรมดาแหละจ้ะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยใส่เกลือนะธรรมดา นี่ อืม ร้อนๆเลยร้อนๆเลย มีผักบุ้งนะเหี่ยวแล้ว <laughs> พริกหวาน กะหล่ำนมจีนจักหน่อย มีไข่ตุ้มด้วย ไม่ได้กินตำแตงนานแล้วนะอืม รู้สึกหิวมันเนี่ย ช่วงนี้กะหล่ำ summer ออกแล้วนะ ก็คือที่นอร์เวย์มันจะมีกะหล่ำประมาณสองแบบใช่ปะกะหล่ำ summer เนี่ยเขาจะอ่อนหน่อยเวลาเองเอามากินเล่นมันนุ่มอร่อยนะ แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวอ่ะมันจะเป็นกะหล่ำกะหล่ำ winter ช่วงหน้าหนาวใช่ไหมเขาจะแข็งทุกคนเอามากินเล่นมันก็ได้แต่ว่ากะหล่ำ summer จะอร่อยกว่าเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะกะหล่ำ summer ก็ออก เหมือนกะหล่ำบ้านเองเลยจ้ะ อืม อืม เสียดายผักบุ้งเริ่มเหี่ยวแล้ว หอย ไปละจ้า